สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
มาตามแนวทางของน้องแก้มด่วนๆเด้อนะครับ
ค่ะ
แม่ตุ้ยก็ถามรถมาเที่ยวว่าไปใส่ไปแพ้รถไปร้อย
ค่ะ
ถามน้องแก้มว่าน้องแก้มเพิ่นได้ไป เห็น FC คอมเมนต์มาหลายๆนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ FC คอมเมนต์มาขอน้องแก้มบุ๋มแหน่มื้อใดก็ได้ ก็เลยว่าเดี๋ยวตามให้ตามให้อยู่ไปมื้อใดก็บ่ได้จักเทื่อเนาะ
ว่านกันไป
มื้อวานนี้ก็ไปก็ว่าเพิ่นงอแงเพิ่นเป็นไข้เพิ่นบ่ทันบอกว่าซั่นยาย
มาเลยก็ เลี้ยวแม่ไพ่ก็จอดออกมาเลยบ่ได้ ไปนำ
ค่ะ
แม่ตุ้ยขึ้นพ่อเอ๊ะ FC คือถามหลายแท้
ค่ะ
ก็เลยไปถามมาให้ได้ไหมดีแต่บัดเนี่ย
ได้อีหลี
แหม่บัดเนี่ยเนาะได้มาแล้วเด้อ
FC รอคอยได้แล้วเด้อค่ะมื้อนี้ได้แล้ว
ได้แล้วครับน้องแก้มมาสายด่วนเนี่ยบัดเนี่ย
ค่ะสายด่วน
วันนี้ให้สายด่วนไปหลายนาทีดอก
ค่ะ
แต่ว่า เลขก็ซื้อง่าย
ค่ะ
นะครับซื้อง่ายอีหลีนะสำหรับเลขน้องแก้ม
ค่ะ
ไปฮอดจะไปได้นำผู้ใดล่ะไปฟ้อผู้ใด
อันเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นมื้อนี้ ก็เลยถามแม่เพิ่นว่าอั่น เพิ่นบอกไปแล้วน้องแก้มซั่นดอก เพิ่นบอกแล้วเด้อยายเพิ่นบอกกัน ตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ตาบ่ทันแจ้งเพิ่นว่า
เจ้เอ๊ะมาหาซื้อแต่ไม่ทีไรน้ำมูว่าละเลขดังก็ชื่อว่าเบิดเลยเจ้
อันตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แต่เช้าๆพุ่นว่าซั่นว่าแม่เพิ่นว่าอยู่กับแม่เด้มื้อ
เออ
บ่ได้อยู่กับยายยายไปไส ก็เลยว่าโอ้ได้แล้วเว้ย FC รอคอยมื้อใดก็คอมเมนต์มาตามน้องแก้มบุ๋มให้หน่อย
เด้
เบิ่งซุมื้อมีแต่ว่าตามให้แหน่ ก็ตอบว่าเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
เพราะว่างวดก่อนมันตัวเดียวเลยเนาะสี่หาเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนสี่หาตัวเดียวงวดนี้ได้มาแล้วเด้อนะครับ
ค่ะ มื้อนี้งวดนี้ก็ตัวเดียวอยู่แต่ว่ามัน
ฮะตัวเดียวอีกแล้วติ
ค่ะ
แหมมันถือใจ FC ทางช่องเข้าใจแต่มันตี
แต่มาตัวเดียวคู่เดียว
แขนๆเลย
ค่ะ
เอาตัวไหนบอกพี่น้องฟังนะ
อันถามแม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าเพิ่นบอกแล้ว99
99
99ตาเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ตาบ่ทันแจ้งเพิ่นว่าซั่น
เจ้ 99ก็สิหาได้แล้วเนาะผู้ใดเห็นพี่น้องก็อาจจะบ่ค่อยมัก99 เนาะ
ค่ะ แม่เพิ่นว่าเจ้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 ามันเว้าบ่ถ่องเนาะเด็กน้อยเนาะ
โอ้เจ้
แม่เพิ่นสอนให้ฟัง
เจ้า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 มันอยู่อ๋อ
<laughs> เจ้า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 เว้าบ่ถ่องนะเด็กน้อยมันเว้าบ่ทันชัดเจน
ครับ ธรรมดานี่ให้เลข99เนาะเฮาต้องกัน29
ค่ะ
เก้าสองตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮากลับหัวไปนำเนี่ยเป็น 66เอาไปพลาดเลยคือ69นำตัวนึง
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะว่าเล
ค่ะ
ขบางที่มันก็กลับหัว
ค่ะ
เฮาจำหมดนั้นว่าเฮาไปถามหลวงปู่ ที่เขาได้หลวงปู่ปอดป่ามาที่ของแม่ก็ ที่เขาไปเอาแม่
ค่ะ
หลวงปู่วัดป่านี่แม่
โอ้ยอันยาย
ยายยัง
ยายนาง
ยายนาง
วัดป่าอนุสรณ์
เพิ่นไปถามผู้เฒ่าว่าอันพ่อแม่หลวงปู่นั่นอายุเท่าไหร่66 กันวะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันออก69กันวะเฮาบ่ได้กลับให้เนาะ
เราบ่ได้กลับหัวเพิ่นได้มาคู่เดียวเด้เนาะ
เนาะเลขคู่เดียวปู่แล้วแม่นนี่ปู่วัดป่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจอวัดสำคัญเลยไปตามให้เนาะ
เราบ่ได้กลับหัวให้เพิ่นมันก็ออก
มันบ่ออกอีหลีเพิ่นอีหลีไหมเฮาบ่ได้มา 66มันออก99เออแม่นออก 69วันนี้น้องแก้มให้มา 99เฮาอย่าให้พลาดแล้วไปตีมันนี่เอาได้แล้ว
ค่ะ 69 ค่ะ ค่ะ
เลขเบิ้ลมาสิเลขสิ1ละกัน29
ค่ะ ค่ะ
66แล้วก็69เนาะ
กันให้แบบบ่พลาดเลยแม่นบ่
บ่ให้พลาดเลยแต่ว่ากลับเอาเองเด้อนะครับ
99 66 69
แม่น29นำ
ค่ะ
เก้าเป็น2ตัว
ค่ะ
เอาก็ตามนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะเอาช่วยได้ครับ
ค่ะ
เห็นยังไม่นิดนึงจะได้แจ้งๆให้พี่น้องเบิ่ง ชัดเจนนะครับสำหรับในทางของน้องแก้มเด้อนะครับ
ค่ะ
สายด่วนนะครับ99นะครับกัน29
ค่ะ
แล้วก็66 69นี่กันเบิดเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวที่เพิ่นให้คือ
99
99เนาะสำหรับในทางของน้องแก้ม
ค่ะ
บุ๋มนะครับงวดก่อน45ตัวเดียวงวดนี้ให้มาตัวเดียวกัน
ค่ะ
99เด้อนะครับพี่น้อง FC ผู้ใดมักก็ซื้อไว้เด้อนะครับเลขเบิ้ลมันซื้อง่าย
ค่ะ
เนาะบนล่างบ่ต้องกลับเนาะนะครับแล้วก็สามารถซื้อตัว66
ค่ะ
99นำนะครับ
ค่ะ
ติดไว้นำแม่
กันก็คือ29บ่
กัน29เนาะเพราะว่าเลขแบบนี้มันน่าซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นให้แม่นนะเพิ่นก็บอก45ตัวเดียว
ค่ะ
แขนงวดนี้เอานำกันเด้อพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณหลายๆแม่ตุ๋ยหลายๆ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์แวะไปถามให้เนาะ
คิดพ้อนะก็เลยว่าเลี้ยวไปเบิ่งกันนะ
นะครับก็ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยกับฝันตัวเดียวกันวันนี้กับลูกไส้
ค่ะ
ที่เป็นโค้งสุดท้ายให้เนาะนะครับเดี๋ยวจบแนวของน้องแก้มแล้วก็
ค่ะ
จบให้แม่ตุ๋ยต่อเอาตอนรับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับแม่ตุ๋ยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ